ขอเจริญพร วันนี้เราทุกคนได้ยินจนคุ้นหูด้วยคำว่า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ อาตมากำลังหาที่สุดของลูกประคำ พยายามหาที่สุดว่าลูกประคำจะไปสุดที่ไหนหนอ หาที่สุดของลูกประคำไม่เจอ แม้นจะเป็นวงกลมเล็กๆก็ตามที แต่พอหาไป ก็ไปเจอจุดเริ่มต้น และจุดเริ่มต้นก็เป็นจุดที่สุดและจุดที่สุดก็เป็นจุดเริ่มต้นก็เป็นวงวนไม่จบเสียที หาที่สุดมิได้ อาจจะไม่จำเป็นต้องมองไปไกลที่ไหนว่ากว้างใหญ่ขนาดไหนแต่เริ่มต้นจากคำว่าศรัทธาและปัญญา เมื่อฉันมีความเชื่อว่าฉันจะดูแลลูกของฉันด้วยความรัก ก็จึงให้การศึกษาลูก ให้พลานามัยของลูกเป็นทั้งชนกคือให้เกิดและเป็นทั้งชนนีคือผู้เลี้ยงดูให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกระบวนการของการให้และวงวนกลับไปสู่คำถามว่าให้ทำไมให้เพราะฉันศรัทธาในสิ่งที่ฉันทำว่าฉันรักลูกของฉันรักในสิ่งที่ฉันทำคิดว่าเป็นบารมีและมีศรัทธาความเชื่อมีปัญญาประกอบว่าสิ่งที่ทำดีแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการให้ต่อไปอย่างไม่จบสิ้นเมื่อวันนี้พระเจ้าอยู่หัว ให้เรายังหาที่สุดมิได้เพราะหัวใจของพระองค์วงวนไป กลับไปกลับมาสู่การเมตตาอยู่ตลอดทุกขณะจิตเราก็เช่นเดียวกันเมื่อวันนี้เราจะเป็นผู้ที่ให้ผู้อื่นยังหาที่สุดมิได้ก็พึงตั้งต้นที่ศรัทธาและปัญญาก็จะกลายเป็นว่าวงกลมของหัวใจ นั่นคือคำตอบที่ว่า เราสามารถที่จะ ไม่สามารถจะหาที่สุดของใจได้เพราะ จะวนกลับไปกี่ครั้งก็จะไปเจอจุดเริ่มต้นคือคำว่าความรักที่ประกอบด้วยศรัทธาและปัญญาอย่างชาญฉลาดในความรัก วันนี้ขอเราทุกท่านจงเป็นผู้ที่ หาที่สุดมิได้ของการเริ่มต้นทำสิ่งที่เป็นวงวนของความดีเจริญพร